I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่2รายชื่อแคนดิเดต 5 ตัวเต็งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลครับสโมสรดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษจะเรื่องที่คาดไม่ถึงหลังจากจูเลียนวอร์ดประกาศตัดสินใจอำลาตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีการตั้งคำถามมากมายว่าใครจะก้าวเข้ามาทำหน้าที่แทนในถิ่นแอนฟิลด์แทนที่เขานะครับข่าวการจากไปของวอร์ดเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาซึ่งเจ้าตัวได้แจ้งความต้องการให้เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลและบอร์ดบริหารของหงส์แดงได้ทราบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งที่เพิ่งเข้ามารับงานแทนที่ไมเคิลเอเวิร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ การค้นหาตัวแทนของจูเลียนวอร์ดยังคงดำเนินการต่อไปและลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ฝีมือดีหลายคนซึ่งหากมองตามเนื้อผ้าแล้ว5รายต่อไปนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเข้ามารับงานกับหงส์แดง 1. เดฟฟอลโล ในขณะที่ถูกคาดหวังให้มองไปที่บุคคลภายนอกแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มองข้ามคุณภาพและฝีมือของคนภายในสโมสรโดยชื่อของฟอลโลก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดีหากไม่มีตัวแทนที่เหมาะสมจริงๆสำหรับพลพรรคหงส์แดงฟอลโลนะครับคือหัวหน้าแมวมองและฝ่ายสรรหานักเตะคนปัจจุบันของลิเวอร์พูลซึ่งย้ายมาจากแมนเชสเตอร์เขาเข้ามาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่ปี 2002 ดังนั้นเจ้าตัวคุ้นเคยกับระบบการทำงานและแนวทางของสโมสรเป็นอย่างดีอยู่แล้วขณะเดียวกันฟอโรก็เป็นบุคคลสำคัญในการผลักดันให้ลิเวอร์พูลเดินเครื่องเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์มาจากโรม่าเมื่อปี 2007 และไม่ต้องแปลกใจเลยถ้าเขามีข้อมูลนักเตะมากมายอยู่ในมือ 2. พอล มิเชลถูกมองว่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของจูเลียนวอร์ดโดยเขามีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลที่เปิดโต๊ะเจรจากันในเบื้องต้นกับเจ้าตัวไปแล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก่อนที่ข่าวลือดังกล่าวจะเงียบลงไปผอ.กีฬาในวัย 41 ปีมีประสบการณ์มากมายในการทำงานกับหลายสโมสรชั้นนำอาทิเช่นเซาท์แฮมป์ตัน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์บาเลซิก และล่าสุดกับโมนาโกนอกจากนี้มิเชลยังประสบความสำเร็จในการสร้างนักเตะอย่างซาดิโอ มาเน่ ซนฮึงมิน และคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูอีกด้วยมิเชลยืนยันจะอำลาโมนาโกหลังจบฤดูกาลนี้แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะโยกไปทำงานกับสโมสรใดในอนาคต 3. มาร์คุส โคเซ่ เมื่อเร็วนี้ผอ.กีฬาฝีมือดีอาทักแฟรงก์เฟิร์ตจะเป็นอีกรายที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวก็สร้างชื่อให้กับตัวเองตั้งแต่สมัยที่ยังทำงานกับอาบาเลซิกต่อจากรับรังนิกเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วโคเซ่นะครับเคยเป็นอดีตกองกลางของแวร์เดอร์เบรเมนและพาดอนบอลซึ่งมีประสบการณ์ลงสนามไปมากถึง411 เกมก่อนที่จะเบนเข็มมาทำงานเบื้องหลังแบบเต็มตัวหลังจากประกาศอำลาสนามเมื่อปี 2014 ขณะเดียวกันนักเตะภายในทีมแฟรงก์เฟิร์ตชุดปัจจุบันอย่างจัสเปอร์ ลินสตอม รันเดล โคโลมูอานีและมาเลเกเช่ต่างก็ผ่านสายตาของโคเซ่มาแล้วทั้งสิ้น 4. ราล์ฟ รังนิก รังนิกอาจไม่ใช่ชื่อที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแต่จากการที่เขามีสัมพันธ์ที่ดียอดเยี่ยมกับเจอร์เก้นคล็อปและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรดบูลซัลซ์บวร์กและอาร์เบไลป์ซิกนั้นก็น่าสนใจไม่น้อย เอมิล ฟรอสเบิร์ก นาบีเกตันและติโมแวร์เนอร์คือหนึ่งในกลุ่มนักเตะที่รังนิกปลุกปั้นขึ้นมาและนโยบายการทำงานของเขาก็ขึ้นอยู่กับ3สิ่งได้แก่งบประมาณที่จำกัดแนวคิดการเล่นและความสามารถเฉพาะตัวซึ่งตรงกับแนวทางของลิเวอร์พูลอย่างมากปัจจุบันรังนิกกำลังทำงานเป็นผู้จัดการทีมชาติออสเตรียและประวัติที่ผ่านมาเจ้าตัวก็แสดงให้เห็นว่าพร้อมที่จะรับความท้าทายอยู่เสมอ 5. สตีเวน เจอราร์ดไม่ใช่เรื่องแปลกที่อดีตนักเตะจะกลับมารับงานเป็นทีมงานเบื้องหลังของสโมสรอาทิปีเตอร์เช็คที่เชลซีเซบาสเตียนคาวที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอ็ดวินฟานเซตาที่อาจักอัมสเตอร์ดัมและโอลิเวอร์คานที่ไบเยิร์นมิวนิกอย่างไรก็ตามเจอราร์ดจะสนใจมารับตำแหน่งที่แอนฟิลด์หรือไม่นั้นก็เป็นอีกคำถามหนึ่งแต่แน่นอนว่าเขาเคยเป็นกุนซือให้กับกลาสโกว์เรนเจอร์และอาร์เซนอลมาแล้วดังนั้นเจ้าตัวก็มีความรู้เรื่องฟุตบอลเป็นอย่างดีตอนนี้เจอราร์ดกำลังว่างงานอยู่และหากลิเวอร์พูลติดต่อไปจริงๆนั้นนะฮะบางทีเราอาจจะได้เห็นอดีตกองกลางกัปตันทีมของหงส์แดงรายนี้หวนคืนแอนฟิลด์อีกครั้งก็เป็นไปได้ เล่นตัวไปอีกเผยแข้งเชลซีเป้าหมายของหงส์แดงไม่ต้องการย้ายมาที่ลิเวอร์พูล มีรายงานข่าวนะครับว่ามีนักเตะอยู่หนึ่งรายของสโมสรเชลซีคู่ปรับแห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษที่ตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลโดยไม่ต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลครับต้องการคว้าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์แต่กองกลางของเชลซีรายนี้กำลังโฟกัสไปอยู่ที่การอยู่ในกรุงลอนดอนมากกว่าในการมุ่งขึ้นเหนือนั่นคือคำกล่าวอ้างของดีนโจนผู้เชี่ยวชาญและวงในเรื่องการตลาดการซื้อขายนักเตะที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางกิฟมีสปอร์ตเกี่ยวกับอนาคตของกาลาเกอร์มีการระบุว่าทัพหงแดงนั้นชอบกาลาเกอร์มากๆในแง่ของโปรไฟล์ของเขาและการที่เขาเหมาะกับตำแหน่งมิดฟิลด์ของเจอร์เก้นคล็อป อย่างไรก็ตามนะครับกาลาเกอร์ดูเหมือนว่าจะไม่สนใจที่จะย้ายไปทำงานทางเหนือของประเทศอังกฤษจนอ้างว่าจริงๆแล้วกาลาเกอร์มุ่งมั่นมากๆที่จะอยู่ในกรุงลอนดอนต่อไปด้วยความสะดวกสบายของครอบครัวถูกกล่าวถึงว่าเป็นเหตุผลสำคัญกับท่าทีดังกล่าวของกาลาเกอร์แต่นี้เจ้าตัวก็มาจากเมืองเอฟชอมในมณฑลเชอรี่และอยู่กับเชลซีตั้งแต่อายุ 8 ขวบการย้ายเหนือไปไกลที่สุดของกาลาเกอร์ก็คือการย้ายไปเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในช่วงยืมตัวในฤดูกาล 2020-2021 สำหรับลิเวอร์พูลนั้นต้องการมิดฟิลด์คนใหม่อย่างชัดเจนในช่วงสมัยนี้แต่ดูว่าเป้าหมายสูงสุดของพวกเขานั้นอยู่ไกลเกินเอื้อมหงแดงต้องการจูดเบลลิงแฮมแต่ดูเหมือนว่าจะถอนตัวออกจากการแข่งขันไล่ล่าตัวแข้งรายนี้แล้วนะครับท่ามกลางความต้องการค่าตัวมหาศาลจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดทีมแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์ก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับเมสันเมาท์นักเตะอีกคนของเชลซีท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสถานการณ์ในสัญญาฉบับใหม่ของเขา อย่างไรก็ตามนะครับมีการมองโลกในแง่ดีแม้ว่าเมสันเมาท์จะลงเอยด้วยการเซ็นสัญญาฉบับใหม่และอยู่ในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปแม้จะได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลก็ตามกาเลเกอร์เพื่อนร่วมทีมของสิงห์บลูก็เป็นที่ต้องการเช่นกันแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าการย้ายไปยังแอนฟิลด์ไม่ได้อยู่ในแผนของเขานั่นเป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายในแดนกลางของลิเวอร์พูลที่จำเป็นต้องเสริมทัพมากมายในช่วงซัมเมอร์และต้องทำให้เสร็จสิ้นตั้งแต่เนิ่นๆในวันเสาร์ที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาแฟรงค์ ลัมพาร์ดกุนซือชั่วคราวของเชลซีได้ยกย่องกาเลเกอร์เป็นพิเศษโดยพูดถึงเขาในการให้สัมภาษณ์หลังจบเกมจากที่กองกลางทีมชาติอังกฤษทำประตูได้ในเกมที่แพ้ไบรตัน 2-1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และพวกเขาก็จะทำประตูได้มากกว่านี้แต่เพราะเกปาอาริซาบาลกาสุดยอดมากคอนเนอร์กาเลเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดยส่วนตัวแล้วทุ่มเทเต็มที่โดยส่วนตัวรวมแล้วนะครับในฐานะกลุ่มของเราต้องยอมรับมันเราต้องยอมรับในสิ่งที่ต้องทำเพื่อเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้และพยายามเอาชนะให้ได้ โรมาโน่ยืนยันลิเวอร์พูลมีกองกลางที่ตั้งใจจะดึงตัวมาร่วมทีมแล้วหลังล้มดิวจูดเบลลิงแฮม ฟาบริซิโอ โรมาโน่ยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะซื้อตัวไรอันกราเฟนแบร์กกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกจริงๆหลังจากเพิ่งล้มแผนคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมโรมาโน่เปิดเผยว่ามาตูส นูเนสมิดฟิลด์ของวูล์ฟแฮมป์ตันวอนเดอร์ก็เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลด้วยแต่ไม่ได้อยู่ใน top list ไรอันกราเฟนแบร์กต่างหากเป็นหนึ่งในหลายชื่อที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจมากๆไม่ใช่ชื่อเดียวที่มีโอกาสมากมายนอกจากนี้ไบเยิร์นมิวนิกยังหวังว่าจะสามารถเก็บผู้เล่นเอาไว้ต่อไปเช่นเดียวกันกราเฟนแบร์กตัดสินใจในเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนหลังจากพูดคุยกับโทมัส ทูเคิลและบอร์ดบริหารมาตูส นูเนสก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามเจอร์เกนคล็อปพูดเองในงานแถลงข่าวว่าพวกเขามีผู้เล่นเกือบ 12 คนในรายชื่อแต่นูเนสไม่ใช่เป้าหมายหลักอีกต่อไปมีผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวที่พวกเขาตามจับตาดูอยู่นั่นก็คือไรอันกราเฟนแบร์ก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่ 17 เมษายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ